สวัสดีครับแฟนๆรายการคลื่น เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้ผมพีทผับเสดิร์ดครับก็มาพบกับลุงแบ๊วครับผมอยู่กับลุงแบ๊วครับลุงแบ๊วครับทักทายแฟนๆรายการหน่อยครับ
สวัสดีนะครับแฟนๆทุกท่าน วันหน้ามีงานค่อยมาเจอกันไหม
งานอะไรครับลุงแบ๊ว
<laughs> ไม่รู้อารมณ์เพลงเขาเรียกว่าอารม้ณ์เพลงมันพาไป
โอ ย อารมณ์ศิลปินมากเลยนะครับลุงแบ๊วเนี่ย
เออแม่ลุงเป็นศิลปินอยู่แล้ว
เออ อ่ะเมื่อวานนี้เกริ่นหัวเอาไว้นะครับว่าจะพูดถึงนะครับ
เรื่องอะไร
เด็กวัดใช่ไหมครับ
อ๋อเด็กวัดเด็กวัดใช่
เด็กวัดผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเด็กวัดในยุคก่อนๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับลุงแบ๊วครับ
โอ้โหพีทเอ้ยท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ เด็กวัดเมื่อยุคที่ลุงจะเล่าให้ฟังเนี่ยประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยนะ
เหรอครับนึกว่ายุคหิน
กับ โอ้โหยุคหินแม่มันเก่าเกินไป เออเอาห้าสิบปีก็พอแล้วพีทเอ้ย
ห้าสิบปีแสดงว่าลุงก็แก่
เออแม่ลุงแก่มาตั้งนานแล้ว
ครับ
เออเอาอย่างนี้ไอ้เรื่องเด็กวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้ความเปลี่ยนแปลงนะเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยกับวันเนี้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยพีทเอ้ย
เปลี่ยนยังไงครับ
ก็ สมัยลุงเด็กๆเนี่ยนะ
เล่าทีไรก็เด็กทุกที
มาเด็กประจำเลยนะลุงเนี่ยนะไม่เคยเป็นผู้ใหญ่สักที
ใช่ครับ
เออคือสมัยเด็กๆเนี่ยลุงก็เป็นเด็กวัดเป็นลูกศิษย์วัดอ๋อเป็นเป็นโอ้ลืมลืมสับสน
ตกลงเป็นอะไรครับลุงแบ๊ว
เป็นเด็กวัดเนี่ยล่ะ ไม่ได้เป็นมักกะนกนายกอะไรเขาหรอกเด็กวัดอย่างเดียว
เออ
ตอนเด็กๆนี่นะแต่ที่เป็นมากที่สุดเลยก็ตอนอยู่วัดสะพานพระโขนงรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเด็กวัดอย่างเดียวเลย
เด็กวัด
เออแล้ว
ไม่ทำอะไรมีแต่วัดอย่างเดียว
<laughs> คือเราโตมาจากตรงนั้นจริงๆอ่าเพราะที่จะเล่าในความแตกต่างห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยนะมันมันแตกต่างกับเด็กสมัยนี้เด็กวัดสมัยนี้ยังไงนะลุงจะเล่าให้ฟัง
ครับ
มันมีเรื่องที่แปลกๆแปลกทุกทีเลย
แปลกอีกแล้ว รับรองว่าไม่มีสัตว์ประหลาดนะ
ไม่มีแม่เรื่องเด็กวัดไม่มี
<laughs> นึกว่ามีสัตว์ประหลาดโผล่มาในวัดด้วย
ไม่มีแม่ถ้าโผล่มันก็วิ่งกันกระจาย
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้เออเด็กวัดสมัยก่อนเนี่ยนะตามกุฏิพระต่างๆเนี่ย
ครับ
พระองค์เดียวเนี่ยอาจจะมีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งก็ได้หรือว่าสองคนก็ได้
โอ้โห
หรือว่าสามคนเนี่ยก็แล้วแต่ไม่มีจำกัด
อย่างนั้นเลย
เออปัจจุบันก็เหมือนกันเขาไม่จำกัดหรอก
ครับ
นะเออคราวนี้ ลุงนี่ก็เป็นลูกศิษย์วัดบางครั้งก็อยู่กับพระองค์หนึ่งลูกศิษย์นี่สองคนสามคนแล้ว
เกี่ยงกัน
อ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยงหรอกแล้วก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยคราวนี้พอตอนเช้าพระไปบิณฑบาตเนี่ยเราก็เป็นลูกศิษย์เนี่ยเราก็ต้องเดินตามพระ
ครับ
คราวนี้มีเรื่องเล่าตอนพระออกบิณฑบาตเนี่ยพี่เดย
อืมเป็นยังไงครับ
สมัยก่อนนะเขาจะความแตกต่างกับสมัยนี้คือสมัยนี้มีแต่อาหารญาติโยมใส่ก็จะใส่เป็นถุงพลาสติกใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวนี่ก็ใส่ถุงไปเลย
ครับ
แกงนี่ก็ใส่ถุงเลย
ครับ
เวลานั้นก็จะสะดวกเวลานั้นก็ใส่บาตรหยิบทั้งถุงข้าวถุงแกงใส่เลย
อือฮึ ครับ
แต่เมื่อสมัยก่อนไม่ใช่อย่างนี้ ถุงพลาสติกยังไม่มีบทบาทเลย
อือฮึ เทเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นว่าเทใส่ไหน เทใส่ไปในบาตรพระก็มาฉันยากเลยน้ำแกงข้าวข้าวอะไรนี่ไม่ได้ ก็ จะต้องมีปิ่นโต
ครับ
เมื่อสมัยก่อนเป็นปิ่นโตสังกะสีและเคลือบเคลือบสีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช่ไหมใช้ปิ่นโตอย่างเดียว ญาติโยมที่จะมาใส่บาตรเนี่ยเขาก็จะมีข้าวใส่ขันสวยเลย
ครับ
ใส่ขันขันพวกขันเงินขันทองเขาเรียกลายเทพพนมอ่ะเห็นไหม
อืมครับ
แล้วนอกนั้นก็จะเอาแกงเนี่ยใส่ถ้วยวางไว้ เป็นผัดก็แล้วแต่ใส่ถ้วยขนมก็ใส่ถ้วยอย่างเดียว
ครับ
คราวนี้ในเมื่อไม่มีถุงพลาสติกเนี่ยโอ้โหมันลำบากมาก่อน พอพระบิณฑบาตรับญาติโยมเจ้านี้เสร็จพระไปแล้วเราก็มีหน้าที่เอาแกงใส่เป็นโตแกงจืดแกงเผ็ดอะไรก็แล้วแต่ใส่เสร็จแล้วก็ค่อยเอาเป็นโตใส่กลับเข้าที่แล้วก็วิ่งตามพระ
ลุงแบ๊วครับ
ครับ
มีบางวันไหมที่แบบรำคาญแล้วก็เทใส่รวมกันสองแกงเลย
โอ้โห มันไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นรำคาญไม่ได้ <laughs> โอ้ยห้ามรำคาญ
<laughs> อุ้ยมันยากเย็นอะไรนักหนาอะไร
ต้องยากเย็นยากเย็นคือคือมีแกงประเภทแบบเขาเรียกว่าแกงกะทิด้วยกันเนี่ยจะเป็นบางทีก็เป็นแกงคั่ว
ครับ
แกงเผ็ดมันคล้ายๆมันคล้ายๆกันเนี่ยเรารวมได้
ครับ
เราจะรวมในกรณีที่ว่าปิ่นโตเราเต็มแล้ว
ครับ
มันก็ต้องรวมไป แต่ถ้ายังไม่เต็มเนี่ยมันจะลำบาก บางทีเนี่ยเขาเรียกเถาเดียวเนี่ยปิ่นโตเถาเดียวนะ
ครับ
บางทีญาติโยมใส่เยอะๆมันไม่พอก็ต้องเพิ่มเป็นสองเถา
ครับ
วิธีการเพิ่มก็คือเอาไม้เอาไม้คล้ายไม้ไผ่อะไรก็ได้ เหมือนไม้ขัดหม้ออะไรเงี้ย
ครับ
ที่หูหิ้วปิ่นโตเห็นไหมมันจะมีคล้ายๆเป็นข้างบนด้านบนมันนะหูหิ้วอ่ะ
ครับ
มันจะมีร่องๆพอดีเหมาะสำหรับไม้ลงไปลงได้พอดีร่องเนี่ยเอาปิ่นโตสองเถามาประกบ
ครับ
ใกล้ๆกันแล้วเอาไม้วางทาบแล้วก็เอาลวดลวดมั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 ด
อือฮึ
ใช่ไหมมันก็แต่คราวนี้ถือทีละสองเถา
อ่า
เอ้าคราวนี้สองเถาไม่พอนี่
<laughs>
พวกวิทยายุทธที่แก่กล้านะสามเถาเลย
สามเถาเลย
โอ้โหสามเถา
อือหือ
สามเถานี่ถือว่าเป็นระดับแบบเขาเรียกซือแปะ
ซื้อแปะ
โอ้โหแบบอยู่มานาน พวกนี้เขาเรียกเก๋าเกมเก๋าเกม
จบมาจากเส้าหลิน
แม่เส้าหลินเลยเนี่ยสามเถาโอ้โหแต่เวลาถ้าแกงอะไรเต็มเต็มสามเถานี่โอ้มันหนักจะบอกใคร ถือว่านี่แขนห้อยเลย
สามเถาเดินสามกิโลอย่างเงี้ย
โอ้สามกิโลมา โอ้แขนห้อยนะพี่จะบอกให้รู้นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเวลาเราตามพระไม่ค่อยทันหรอกบางทีเนี่ยเรามัวแต่เทเทกับข้าวญาติโยมหลายอย่างเนี่ยพระไปนู่นแล้ว เจ้าต่อไปเรายังไม่ทันไปถึงเลยพระไปเจ้าที่สามเจ้าที่สี่เราต้องวิ่งไล่กวดกัน เคยนะบางทีเราหกล้ม แม่
ไม่ต้องกินเลย
หมดแกงเกินนี่หมดเลยปิ่นโตนี่กระจาย โอ้โหแบบไม่รู้แกงอะไรหรอกแกงอะไรผสมกันยุ่งไปหมด ก็ความ
เคยเคยเคยเก็บขึ้นมาใส่เหมือนเดิม
บ้าไม่ได้อะพระจับได้ยุ่งเลย
เอ๊ะทำไมไอ้จุกวันนี้ทำไมข้าวมัน
ไม่กล้าไม่กล้า
มีทรายอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่กล้าเขาเรียกวิทยายุทธยังไม่แก่กล้าพอ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเรากระป๋องมันต้องใช้กระป๋องด้วยนะ
มีกระป๋องอีก
เออมันกระป๋องที่ที่ที่แบบหนักโหดที่สุดคือกระป๋องเหล็ก
ครับ
สมัยก่อนไม่มีกระป๋องพลาสติกหรอก
เป็นเหล็กอย่างเดียว
เหล็กเลย กระป๋องอย่างเดียวก็หนักพออยู่แล้วอ่ะคิดคิดดูบางทีกระป๋องอะนะเวลาพระเขาข้าวเต็มบาตรเนี่ยเขาจะต้องถ่ายลงกระป๋อง ถ่ายลงก่อนไงใช่ไหม
ครับ
พอเอาเอามาถ่ายลงกระป๋องไอ้มือซ้ายนี่ก็เอากระป๋องเนี่ยมามาไว้ที่ข้อเขาเรียกข้อพับนะแล้วก็ชูมือชูมือขึ้นเพื่อให้มันมาอยู่ตรงข้อพับเนี่ย
ครับ
คราวนี้กระป๋องเนี่ยมันหนักเนี่ยนานก็โอ้โหข้อพับนี่เป็นรอยแบบบุ๋มลงไปเลยมันหนักอ่ะเราก็ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ต้องวิ่งตามกันพอไปเรื่อยๆพระข้าวเต็มบาตรอีกแล้ว เทถ่ายใส่กระป๋องโอ้โหคนนี้เพิ่มความหนักขึ้นอีกปิ่นโตข้างข้างขวาก็สามแถว แล้วยังไม่พอนะบนบนบ่านี่ก็ยังมีย่ามอีก
ครับ
ย่ามพระนี่ละก็ใส่พวกของแห้งไงพวกผลไม้พวกอะไรข้าวต้มมัดบ้างอะไรไข่เค็มที่เป็นของแห้งๆกับของกระป๋องเนี่ยโอ้โหถือนี่แอเดินนี่ป้าขากลางเลย
ฝึกวิทยายุทธอย่างหนัก
โอ้โห ลำบากจริงๆพี่เต้ย แล้วแล้วแล้วมีอย่างนี้อีกนะเวลาความอุบาทมันมีเรื่องของเรื่อง
มีความอุบาทอีกแล้ว
มีมีเด็กวัดเนี่ยพอพอกลับมาพระเขาบิณฑบาตกลับมาถึงวัดเนี่ยใช่ไหม
ครับ
พระเขาก็จะฉันระหว่างที่ฉันเนี่ยเราในเด็กวัดเนี่ยสามคนสี่คน เราก็นั่งจ้องไปโอ้โหวันนี้แม่แกงมัสมั่น
ของชอบ
ของโปรด
<laughs>
อ่าจ้องไว้แล้ว จ้องไว้แล้วแกงมัสมั่นโอ้โหพะโล้หมายตอนเด็กๆเลยชอบมากไข่พะโล้
อืม เคยบอกว่าเคยเคยคิดป่ะครับลุงแบ๊วเอออย่าอย่าฉันหมดหน้าอย่าฉันหมดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คิดในท่องตลอดแล้วหลวงหลวงพี่อย่าเพิ่งฉันหมดนะนั่งจ้องจะเล่าความอุบาทให้ฟัง
อุบาทอีกแล้ว
โอ้โหของลุงแบ๊วนี่มีแต่เรื่องอุบาท ลุงจะเล่าให้ฟังนะพอเราจ้องใช่ไหม สมมติลุงจ้องบอกเนี่ยแกงมัสมั่นเนี่ยพอพระฉันเสร็จมาก็เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ฉันต่อ
ครับ ครับ
เอ้ยไม่ใช่ฉันต่อ กินต่อกินต่อใช่ไหมพอเสร็จจะเล่าให้ฟังพิษ แม่พอยกออกจากวงหลวงพี่ได้ปั๊บถุยน้ำลายใส่ก่อนเลย ลุงถุยใส่ลงเลยแกงมัสมั่นเนี่ยพะโล้เนี่ยถุยถุยลงไปเพื่ออะไรรู้ไหม ถ้าไม่ถุยแล้วเดี๋ยวมันเอาของเราไปกิน มันต้องถุยน้ำลายลงเนี่ย
นี่แหละคือความอุบาทของลุงแบ๊ว
โอ้อุบาทเอาเราไม่ใช่อุบาทคนเดียวไอ้พวกลูกเดี๋ยวติดวัดที่อยู่กุฏิเดียวก็มันก็เหมือนกันมันก็จ้องเหมือนกันมันก็ถุยของมันเหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะถุยก่อน พอเราถุยน้ำลายเสร็จนี่ก็เท่ากับเราแสดงความเป็นเจ้าของ เออเหมือนเหมือนหมาเวลามัน
มันเหมือนเออ
เออเวลามันไปไหนมันชอบยกขาขึ้นมาฉี่
ผมกำลังจะพูดพอดีเลย
แต่เออหมามองเห็นลุงเป็นหมาอยู่แล้ว
พอดีลุงออกตัวก่อน
เขาเรียกแสดงความเป็นเจ้าของไง แล้วก็เป็นอย่างนี้มันมีที่อุบาทกว่านั้นอีกนะพี่
มีกว่านี้อีกเหรอครับ
มี คือบางครั้งนี่เราไม่ได้ว่าชอบมัสมั่นคนเดียวหรอก
ครับ
คู่ต่อสู้ของเราเนี่ย
ชอบด้วยกัน
มันชอบเหมือนกันมันก็เราก็คอยมองตามันว่ามันมองอะไรอยู่เฮ้ยมันดันมองมัสมั่นเหมือนเราเลยเว้ย
ครับ
เราก็คิดเฮ้ยเดี๋ยวเรายังไงต้องพอหลวงพี่เสร็จเนี่ยเราจะต้องถุยก่อนมันแน่เลย พอหลวงพี่เสร็จปั๊บต่างคนต่างถุยเลยทีนี้ถุยลงมัสมั่นด้วยกัน มาพอถุยลงมัสมั่นด้วยกันเนี่ยนั่งมองหน้ากันใครจะเอาเป็นเจ้าของดี
เออ
ไอ้เราก็ดูว่าฟองน้ำลายเนี่ยมันเหมือนกันด้วยมันแยกไม่ออกไม่รู้ฟองใครเป็นฟองใคร
สรุปแล้วก็
ไม่ถ้าเกิดว่าแยกฟองได้เราก็จะตักฟองน้ำลายมันออกนะ มันแยกไม่ออกอะ สรุปก็คือ
ทิ้ง
อดกินทั้งคู่เลย
<laughs>
ว่ามวยคู่นี้ออกมาเสมอกัน
เสมอกัน
แม่งมีอย่างนี้นะอุบาทจริงๆลูกศิษย์วัดสมัยก่อนแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
เวลาพระฉันเสร็จเรากินข้าวเสร็จเนี่ยนะต้องไปนั่งบีบ
ครับ
หลวงพี่หลวงน้าเนี่ยไปบีบแข้งบีบขาหลวงน้าก็จะนอนอ่านหนังสือสวดมนต์เป็นเป็นเป็นเตียงเอ็นเอ็นแบบเงี้ยเป็นเตียงผ้าใบเออเตียงผ้าใบสมัยก่อน
ครับ
แล้วก็บีบไปแล้วไม่ได้บีบธรรมดานะพีทต้องท่องหนังสือเขาเรียกนวโกวาทเคยได้ยินไหม
คืออะไรครับ
เออเป็นหนังสือเกี่ยวกับเออเกี่ยวกับพระธรรมวินัยของพระของสงฆ์เนี่ย
อืม
จะจำได้ว่านวโกวาทอนุศาสตร์แปดอย่างนิสัยสี่อกรณียกิจสี่อะไรที่จำได้เลย
ให้เด็กวัดท่อง
โหต้องท่องด้วย
แสดงว่าหลวงพี่ก็เอาเปรียบ
ไม่จะท่อง หลวงพี่เขานั่งท่องหนังสือสวดมนต์
อ๋อเหรอ
เราเป็นลูกศิษย์วัดแล้วก็บีบไปด้วยท่องนักว่าโกวาทหลวงพระจะถามเออวันนี้เอาหน้าที่สองวันนี้เอาหน้าที่สามเราก็ต้องเป็นการบ้าน
ครับ
มันไม่ใช่ของง่ายๆนะพีทนะ
ครับ
โอ้ลำบากลำบนเวลาตอนเพลต้องมีหน้าที่ตีกลองอีกแล้ว
อ่า
ตีกลองเพล
ครับ
พอพระจะจะลงโบสถ์ตอนเย็นเขาเรียกลงโบสถ์ต้องไปตีระฆัง มันก็สนุกดีเป็นเรื่องของเด็กวัดสมัยก่อนที่เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันนี่ไม่มีแล้ว
ครับ ครับสมัยนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะครับไม่มีไม่ไม่ค่อยมีแล้ว
เป็นไปเยอะ ใช่แต่ไม่หิ้วกระป๋องหิ้วปิ่นโตเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่มีแล้วครับมีรถวิ่งตามเนี่ย
แล้วก็ โอ้โหแหมมีรถวิ่งตามคอยนั่นเด็ก
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ครับ
เล่าไปเล่ามานี่โอ้โหวันนี้เล่าไปเยอะนะพีทนะ
<laughs> ก็คงจะหมดแล้วล่ะครับวันนี้
ไม่ โอ้ก็คงจะเท่านี้แล้วนะ
ครับพรุ่งนี้เรื่องอะไรต่อครับลุงแบ๊ว
พรุ่งนี้เหรอเดี๋ยวยังไม่ได้นึกดีเลยพรุ่งนี้มันจะเล่าเรื่องอะไรดี
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาฟังกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
เออ พรุ่งนี้ลุ้นเอาละกันว่าเรื่องอะไรยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับ <laughs> เอาไว้ฟังต่อพรุ่งนี้ครับ
อ้าวจ้า
สำหรับผมกับลุงแบ๊วลาไปก่อนครับวันนี้ครับผม
สวัสดีนะครั
ดีครั
บ
บ